ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะคะภูผาชาแนลทุกๆท่านนะคะค่ะมาเจอกันในคลิปนี้มีแนวทางมาฝากมาตอนเป็นแนวทางตัวเลขนะคะของปู่ห้าเก้าสี่นะคะเป็นชุดเลขบนเด้อค่ะเด้อปู่ฟันเน้นให้มาแล้วสิเป็นตัวใดรอไปติดตามรับชมนำกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะค่ะมาเจอกันในคลิปนี้เด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะหลังจากที่ฉบาลงแนวทางของปู่หาเก่าซีให้คุณพ่อคุณแม่ไปแล้วเนาะอ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะคะภูผาชาแนลน้ำเด้อค่ะเด้อนะคะมื้อนี้นะคะได้แนวทางของปู่หาเก่าซีชุดเหล็กบนมานะคะเป็นตัวไดนอฉบานะคะอ่ะปูฟันเน้นมาให้แล้วนะคะอ่ะปูฟันเน้นมาให้แล้วแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงพร้อมนะคะเปลี่ยนแปลงตัวใดนอฉบานะคะซึ่งนะคะรอบนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะจากชุดตองวดนะคะเป็นยังคือมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอ่าเดี๋ยวฉบาบอกให้ฟังเนาะเจอกันในคลิปนี้ล่ะนะคะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเทียละขั้นตอนนะคะคุณพ่อคุณแม่สิได้เข้าใจในแนวทางเนาะเดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวฉบาเอาเลขล่างฉบาลงให้ไปแล้วเนาะอันนี้เป็นชุดเลขบนนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าปูฟันเน้นมาให้แล้วบ่ต้องรอนะคะอันนี้คือแน่นอนแล้วเด้อนะคะปูคัดมาให้แล้วเน้นมาให้แล้วให้ทุกคนหาซื้อได้เลยนะคะถึงแม้นจากนี้ไปนะคะสิมีมาลงอีกก็ยังสิย้ำเป็นตัวเก่านะคะในแน่นอนนะคะแน่นอนมองใดนอนะคะก็คือนะคะปูคัดแล้วนะคะคัดแล้วเด้อค่ะเด้อคัดเน้นทุกสูตรแล้วชนกันแล้วนะคะอันนี้ต่องวดนะคะปูให้เหล็กวิ่งมากคือสี่กับห้านะคะมาครบนะคะมีสี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สามเลขติดคือสี่ ห้า หกนะคะเป็นงวดที่สี่สิบสี่นะคะนี่จับคู่ให้นะคะเป็นชุดต่องวดนะคะแล้วนะคะหลังจากที่ชบาลงคลิปนี้ไปนะคะลงเลขชุดนี้ไปแล้วเนาะอ่าปูส่งมาให้ชบาอีกว่านะคะตัวเลขแนวทางมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าปูไปเบิงใส่หลายสูตรแล้วเบิงใส่หาหกสูตรนะคะ เอฟ ซี ปรากฏว่าเลขวิ่งตัวที่ปูให้มากคือสี่กับห้านะคะสองตัวนี้เด่นหน่อยกว่านะคะเด่นหน่อยกว่าตัวใดนะคะคือสี่ ห้า หกนะคะเด่นหน่อยกว่าหกค่ะ หกนี่เป็นตัวเด่นนะคะเปลี่ยนแปลงนะคะสี่ ถามว่า มีเป็นไปมาได้บ่เป็นตามาได้บ่สี่กับห้าเป็นตามาได้นะคะแต่ว่ามันบ่ชนค่ะ หกปรากฏว่าในหลายๆสูตรของปูหกมันกลายเป็นตัวเด่นค่ะปูก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงให้ เอฟ ซี นะคะแล้วหลังจากที่ลงคลิปนี้ไปนะคะตัวเลขสิบ่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเด้อค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าปูคัดเบิดทุกสูตรแล้วนะคะปูคัดเบิดทุกสูตรแล้วนะคะ อันนี้ลงให้ตั้งแต่หลังเลขออกเนาะต่องวดนะคะเอาเดี๋ยวจะบาเขียนให้แล้วก็ เฮากับมาอธิบาย แบบให้ เอฟ ซี เห็นตัวใหม่นำสิได้เข้าใจกันง่ายๆเนาะ ก็คือไปซื้อได้เลยบัตรนะคะเนาะบ่ต้องรอแล้วนะคะสำหรับผู้ใดที่ว่ารอปูเน้นให้รอปูคัดให้นะคะฟันมาแล้วค่ะ ซื้อได้เลยนะคะเน้นให้แล้ว เหมือนงวดที่แล้วปูก็เน้นให้ต่องวดแบบนี้แหละค่ะ บางคนก็ ทักมาถามฉบาเนาะว่าปูสิเน้นให้ตอนใดนะคะเพราะว่าฉบาลงไปปูยังพันเน้นให้เนาะ นะคะทุกคนก็รอตัวเน้นเพราะว่าผู้งบหน่อยก็มีหลายหน่อยคู่ค่ะปูเน้นมาให้แล้ว ถึกใจเลย นะคะแล้วก็กราบขอบคุญขอบคุณเด้อค่ะเด้อสำหรับนะ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ บนอย่างเดียว เน้นมาแล้ว มาครบบนนะคะก็ยังเป็น ตัวเก่านะคะเปลี่ยนแปลงแค่ เน้นเลขวิ่งแล้วก็เน้นเลขติดเด้อค่ะเด้อ นะคะอ่ะเลขวิ่ง วิ่งตอนแรกปูให้มาสี่กับหาแม่นบ่ค่ะ รอบนี้ปูฟันตัวเดียว ฟันหกรอบที่แล้วปูฟันหาบนเนาะมาห้านะคะรอบนี้ฟันหก แล้วก็เลขติดบน อ่าติดบน ติดบนคือสี่ห้าหก นะคะ ติดบนสี่ ห้า หก อ่าตัวเน้น ซื้อได้เลยค่ะเพราะว่าปูคัดคัดแล้ว อ่าคัดให้แล้วนะคะเนาะ จับคู่นะคะจับคู่นะคะจับนี่แค่ หกสี่ หกห้า หกหนึ่ง หก เจ็ด นี่ค่ะมีแค่สี่คู่นี่ปูคัดให้แล้วนะคะเดี๋ยวฉบับเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะอ่ะเปรียบเทียบให้เบิ่ง เปรียบเทียบนะคะ ตัวที่ปูจับออกมาให้นะคะมีติดสี่ติดห้าติดหนึ่งติดเจ็ดก็ยังมีติดอยู่ในมาครบบนเนาะค่ะเนาะ ชัดเจนบ่นะคะเดี๋ยวเด้อนะคะรู้สึกว่ากล่องอย่างเอียงๆนะคะ เลขติดบนนะคะ ปูเน้นให้หกนะคะเลขวิ่งนะคะเปลี่ยนจากสี่กับห้าเป็นหกเพราะว่าสี่กับห้านะคะ อ่ามันมันชนกันหน่อยนะคะชนกันหน่อยหกดีชนหลายและกลายเป็นตัวเด่น นะคะ ถ้าทุกคนมักเป็นชุดเก่าซื้อได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าปูอยู่ในชุดเก่านี่ปูก็จับออกจากมาครบบนยังซื้อได้ถ้าทุกคนจะซื้อแต่ว่า มื้อนี้มีการเปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนแปลงประกบคู่และกา ปูฟันเน้นมาให้แล้วเพราะว่าตอนหัวฉบาลงให้เฮายังบ่ทันได้ฟันเน้นกันเนาะ อ่าปูฟันเน้นให้แล้วเป็นตัวใดเนาะฉบานะคะ เน้นมาให้สองคู่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ หกห้า หกเจ็ดค่ะ หกห้าหกเจ็ด อย่างที่ฉบาแจ้งทุกคนนะคะถ้าบ่มักที่ปูจับคู่ให้จับในมาครบบนเองนะคะอย่าลืมว่าเลขติดเป็นงวดที่สี่สิบสี่นะคะรอบนี้ ให้ เอฟ ซี นะคะหาเลขวิ่งมาใส่สี่หาหกก็ได้เด้อค่ะเด้อถ้าบ่มักที่ ที่ปูจับคู่ให้เนาะถ้าบ่มักที่ปูจับคู่ให้นะคะเฮาจับเองในมา มาครบบนหรือหาเลขวิ่งมาใส่สี่หาหกทุกคนต้องได้เฮนะคะเดินมาถึงสี่สิบสี่งวดติดนะคะ แนวทางสูตรนี้คือจารย์ฉบาบอก นะคะ แนวทางสูตรนี้มันเป็นสูตรเลขหลักสิบบน นะคะ เอฟ ซี มันเป็นสูตรเลขหลักสิบบนนะคะแต่ถามว่าเปอร์เซ็นต์ไปหน่วยได้บ่นะคะในสี่สิบสี่งวดนะคะไปหน่วยสองงวดนะคะไปหน่วยสองงวดค่ะไปหลักหน่วยสองงวดแต่ว่านอกหันก็คืออยู่หลักสิบ ตามปกตินะคะตามสถิติมันนะคะ เอฟ ซี เข้าใจบ่ค่ะ ตามสถิติเนี่ยค่ะมาหลักสิบถึงสี่สิบสองงวดไปหลักหน่วยสองงวดนะคะในสี่สิบสี่งวดนี่แหละเนาะ ในสี่สิบสี่งวดนะคะ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่ง แนวทางของปู่ห้าเก้าสี่เน้นมาให้แล้วค่ะ เอาผู้ใดรอชุดเน้นนะคะเอาไปพิจารณาเด้อค่ะเด้อฟันเน้นมาแล้วหกหากับหกเจ็ดนะคะชุดเลขบนนะคะ บ่มักที่จะคู่ให้พิจารณา จับเองในมาครบบนนะคะบ่มักในมาครบบนปูบ่เป็นตามา อ่าทุกคนกะหาเลขวิ่งมาใส่เลขติดปูสี่หาหกได้เฮกันแน่นอน นะคะพิจารณาดูนะคะฟันวิ่งหกเม็ดเดียวเลยนะคะ เอาสุดท้ายนี้นะคะฉบาขอลาไปก่อนนะคะ มาชี้แจงแนวทางนะคะ เพิ่มเติมนะคะ เป็นหยังคือเปลี่ยนเลขวิ่งจากสี่กับหามาเป็นหกเม็ดเดียวนะคะ ก็คือนี่แหละคัดออกจากเลขติดเท่านี่แหละนะคะ ก็คือเลขหกมันชนกันหลายนะคะ เพราะว่าแนวทางของปูถ้าชนตัวใดหลายที่สุดหลายๆสูตรนะคะตัวนั้นสีมาคือชนเป็นออกนะนะคะ ปูก็เลยต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเน้นเปลี่ยนตัวเด่นให้เพราะว่าปูเบิงเบิดทุกสูตรแล้วนะคะเนาะอ่าสุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าให้มันมานลำด้วยใส่ปีใหม่งวดสุดท้ายของปีแล้วให้ได้เฮกันด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ